สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Liu Liu Channel เช่นเก่าเช่นเคยนะครับ ก็เป็นที่ฮือฮากันสำหรับ มีชาวลาวกูรูชาวลาวคนหนึ่งนะครับ ที่ออกมาพูดเกี่ยวกับว่า นางงามไทยปีนี้ไม่น่าจะไม่ผ่านเข้ารอบ20คนนะครับ
เพราะว่าปีนี้รู้สึกว่าประเทศไทยนะเข้าฮอบมาเรียนติด6ปีแล้ว มันเป็นไปยากที่จะเข้าฮอบที่7หั้นนะมันเป็นไปค่อนข้างที่จะยากสำหรับความคิดของข้อย
งงกันไปเป็นแถวเนาะพี่น้องเนาะเมื่อมีผู้ใส่TikTok รายหนึ่งเนาะโพสต์ ถึงคนกูรูลาวเนาะพี่น้องเนาะกูรูลาวเฮามาเว้าเกี่ยวกับ นางงามปีนี้หรือว่าพี่แอน แอนชิลีซึ่งผู้ใส่TikTok รายนี้ก็ได้เผยว่า มีกูรูลาวคนหนึ่งได้พูดว่าปีนี้โอกาสที่นางงามไทยจะไม่ได้เข้ารอบ20คนสุดท้ายเป็นไปได้สูงมากเพราะว่านางงามไทยได้เข้ารอบติดต่อกันเป็นเวลา6ปีแล้วถ้าปีนี้เป็นปีที่7ถ้าปีนี้เป็นปีที่7โอกาสที่จะทำให้ประชาชนทำให้ ชาวโลกคิดว่าทางกองประกวดกักมุงไหมทางกองประกวดลำเอียงทางกองประกวดไม่มีความยุติธรรมไหมเอาทำเอาแฟนนางงามงงกันสินะครับเพราะว่าทั้งลาวทั้งไทยเชียร์กันสนั่นหวั่นไหวเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวเฮาเชียร์กันตลอดเนาะพี่น้องเนาะแล้วกูรูคนลาวท่านนั้นเพิ่นก็ได้ออกมาพูดมาเว้าเกี่ยวกับว่า นางงามไทยโอกาสในปีนี้ที่สิเข้าฮอบ20คนสุดท้ายเป็นไปได้น้อยมากการที่สิเฮ็ดให้นางงามเฮาปีนี้บ่ได้เข้าฮอบ20คนสุดท้ายเนาะก็มีโอกาสได้สูงเพราะว่าทางว่าซ่านเนาะพี่น้องเนาะทางกูรูนางงามลาวเพิ่นก็ได้เว้าว่าเพิ่นถ้าโอกาสจะให้ประเทศไทยเข้ารอบในปีนี้ก็จะคงจะเป็นไปได้ยากเพราะว่าประเทศไทยได้เข้ารอบติดต่อกันมาเป็นเวลา6ปีแล้วเนาะพี่น้องเนาะและปีนี้สิให้มาเป็นปีที่7และเพิ่นยังเว้าอีกว่าถ้าว่าปีนี้ให้นางงามไทยเข้าฮอบ20คนสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะก็สิเฮ็ดให้ว่าทางประเทศอื่นๆนั้นเบิดความสามารถในกอง MU และสิเอิ้นไว้ว่าประเทศอื่นๆแล้วเพิ่นก็ยังได้บอกว่าเขาจะมาทำไมเขาจะมาประกวดทำไมในเมื่อมาประกวดแล้วเขาก็ไม่ให้เราเข้ารอบอยู่ดี
ประเทศไทยนะเข้าฮอบมาเรียนติด6ปีแล้ว มันเป็นไปยากที่จะเข้าฮอบที่7หั้นนะมันเป็นไปค่อนข้างที่จะยากสำหรับความคิดของข้อย เพราะว่าอัตราในการ ให้ประเทศอื่นเข้าฮอบนะ ทางกอง MU น่าจะ คิดมาแล้วเพราะว่าทุกปีมันจะมีประเทศค่อนข้างที่จะซ้ำๆๆๆและอาจจะเฮ็ดให้ประเทศอื่นว่า ข้อยมาเฮ็ดหยังข้อยมาทำไมมาทำไมมาก็บ่ได้เข้าแบบนี้มาก็บ่ได้เข้าฮอบแต่กอง MU น่าจะพิจารณาแล้วว่า ถ้าจะให้ ไทยเข้าฮอบทุกปีมันจะเป็นไปได้บ่หั้นนะมันจะประมาณลักษณะแบบนี้สำหรับปีนี้ข้อยให้ แอนชิลีนะถึงแม้เราจะเฮ็ดผลงานดีส่ำใดถึงแม้เราจะเก่งส่ำใดข้อยว่าปีนี้กอง MU น่าจะบ่ให้เราเข้าหรือว่าจะปัดเราตุบเลย
และเพิ่นก็ยังได้เว้าว่าถ้าว่าบ่ให้นางงามไทยปีนี้เข้าฮอบ20คนสุดท้ายก็สิเฮ็ดให้ เอิ้นว่าเป็นการสร้างกระแสเฮ็ดให้พี่น้องทางฝั่งไทยเฮาจับตามองแล้วก็เฮ็ดให้เป็นกระแสเฮ็ดให้กองประกวดทางกองประกวด MU ก็เฮ็ดให้เป็นกระแสขึ้นดังขึ้นแฮงกว่าเก่าแล้วก็มีคนติดตามขึ้นไปหลายกว่าเก่าเนาะยังได้เว้าตื่มอีกว่าถึงว่านางงามแอนชีลีปีนี้สิงามปานใดสิเลิศสิเด่งสิปังสิปัวส่ำใดแต่ว่าก็บ่สามารถให้ผ่านเข้าฮอบ20คนสุดท้ายได้
ปีนี้ค่อยให้แอนชิลีนะถึงแม้เราจะเฮ็ดผลงานดีส่ำใดถึงแม้เราจะเก่งส่ำใดค่อยว่าปีนี้กอง MU น่าจะบ่ให้เราเข้าหรือว่าจะปัดเราตุบเลย
หนึ่งในนั้นเนาะพี่น้องเนาะกับซาบ่ไว้นี่ก็มีการสวนกลับของทางผู้ใช้สื่อ TikTok ว่าคอนแน่17เนาะพี่น้องเนาะบอกมาว่าเป็นการสวนกลับมาว่าถ้าว่าจะเอามาตรานั้นมาตัดสินนางงามไทยปีนี้ตุบฮอบ20คนสุดท้ายก็เป็นไปได้ยากเพราะว่าทางฟิลิปปินส์เนาะเพิ่นเข้าฮอบ ทางนางงามฟิลิปปินส์ลงก็ลงเนาะแล้วก็ได้เข้าฮอบแต่ละปีก็ได้เข้าฮอบเนาะมาเป็นเวลายาวนานถึง10กว่าปีโอกาสที่กองประกวด MU จะบ่ให้นางงามแอนชิลีเฮาปีนี้เข้าฮอบก็เป็นไปได้ยากเฮ็ดเอาทั้งแฟนๆนางงามงงเป็นไก่ตาแตกได้เนาะพี่น้องเนาะก็มีการดราม่าอย่างคักแน่ก็มีการดราม่าเกิดขึ้นมีการถล่ม ทั้งช่อง YouTube มีการถล่มทั้งIG แล้วก็มีการถล่มทั้ง TikTok สำหรับส่วนตัวของลิวๆเองลิวๆคิดว่าบ่ มีเหตุผลใดที่ว่าปีนี้ ทางกองประกวดสิหยุด เอิ้นว่าสิกักบ่ให้ทางนางงามไทยมิสหรือว่า Miss Universe ไทยเฮาเข้าฮอบ20คนสุดท้ายเนาะเพราะว่าเพิ่นตัดสินที่ความงามและก็ความสามารถเนาะพี่น้องเนาะถ้าว่าเฮ็ดได้ถ้าว่าโดดเด่นถ้าว่างามอีหลีถ้าว่าเลิศอีหลีก็บ่มีโอกาสที่สิว่าเพิ่นจะตัดออกไปเนาะพี่น้องเนาะบ่มีเหตุผลที่ว่าเพิ่นจะบ่ให้ผ่านเข้าฮอบ20คนสุดท้ายและถ้าว่า ตุบเนาะพี่น้องเนาะถ้าว่ากักไว้บ่เพื่อว่าเป็นกระแสเพื่อว่าสร้างกระแสเพื่อถ้าว่ากักไว้ บ่ให้นางงามไทยเฮาเข้าฮอบ20คนสุดท้าย เพื่อว่าสิเป็นการสร้างกระแสเฮ็ดให้ประเทศอื่นเชื่อในกองประกวดหลายขึ้นอันนี้ก็เอิ้นได้ว่า เป็นไปได้น้อยที่สุดเพราะว่านางงามไทย Miss Universe ประเทศหนึ่งที่ว่าหลายๆประเทศให้การจับตามองไทยเนาะพี่น้องเนาะกองประกวดไทยหรือว่า Miss Universe ไทยเป็นโตเต็งอันดับต้นๆของกองประกวด Miss Universe ท้ายสุดนี้เนาะพี่น้องเนาะขอสรุปจะเป็นจังใดเฮาทุกคนต้องไปติดตามกันในการประกวดที่จะมาฮอดนี้และถ้าท่านไหนนะครับที่กำลังแวะมาชมช่องของพวกเรากรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งเพื่อจะไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนของช่องของพวกเราด้วยนะครับ